สวัสดีครับ ช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนล ขอเสนอ
ประโยชน์จากแหน
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ
แหนแก่เอาไปเป็นปุ๋ยนะครับแหนอ่อนเอาไปเป็นอาหารให้ปลานิลเช้าขึ้นมามาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนล จิบกาแฟร้อนๆด้วยกันนะครับ สำหรับเช้านี้จะพาทุกท่านมาชมสวนหลังบ้านนะครับ ที่ติดกับบ่อพักน้ำของ ที่นี่นะครับก็คือบ่อแหนที่เป็นบ่อ ผลิตแหนนะครับเป็นแหล่งอาหารสำหรับ ปลาเอาไว้ให้กับ ปลานิลในบ่อหอยขมนะครับ รวมทั้ง แหนที่ จะ แก่แล้วในหนึ่งรอบอาทิตย์หนึ่งนะครับแหนที่แก่แล้วเราก็ตักขึ้นมาเป็นปุ๋ยหมัก นี่คือบ่อแหนเป็น บ่อแก้มลิงนะครับพักน้ำเวลาฝนตกแหนที่เกิดขึ้นนี้เขาจะมีวงรอบของเขานะครับ1อาทิตย์ นะครับก็จะมีต้นอาทิตย์ นะครับ วันสองวันแรกเนี่ยเขาจะเป็นแหนอ่อนนะครับอย่างวันนี้นะครับ เป็นแหนอ่อนอยู่นะครับอีก 2-3 วันเขาก็จะแก่นะครับ แล้วก็จะร่วงลงไปข้างล่างแล้วก็จะเป็น ผมก็จะช้อนขึ้นมาใส่คอกปุ๋ยหมักนะแหนนะครับ ในวงรอบของเขาก็จะมีช่วงที่เขาอ่อนนะครับเราก็จะใช้ เป็นอาหารให้ปลานะครับ ช่วงแก่นะครับ ประมาณวันที่4ที่5นี้เขาก็จะ แก่นะครับเราก็จะเอาไปเป็นปุ๋ยนะครับ สำหรับแหนที่ช้อนขึ้นมาได้นี่นะครับ นี่คือแหนอายุประมาณ3วันนะครับนี่ค่อนข้างที่จะเริ่มแก่แล้วนะครับ ผ่านการเป็นแหนอ่อนมานะครับ หลังจากนี้อีกประมาณ2วันก็จะแก่นะครับเราก็จะเอาไปเป็นปุ๋ยนะครับ วันนี้ก็จะเอาไปล้างก่อนที่จะลงบ่อให้ปลานิลในบ่อหอยขมนะครับ นี่คือวงรอบธรรมชาติที่อยู่ข้างๆบ้านเกษตรในรั้วบ้านนะครับ เรามีธรรมชาติที่เกื้อหนุนกันเราก็จะใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ให้มากที่สุดนะครับ แหนแก่เอาไปเป็นปุ๋ยนะครับแหนอ่อนเอาไปเป็นอาหารให้ปลานิลนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาใส่ในถังนะครับ เราเอาไปล้างนะครับ ล้าง น้ำที่ไม่สะอาดออกนะครับก่อนที่จะลงบ่อหอยขมนะครับ ปลานิลก็จะได้กินแหนนะครับ เนี่ยครับลักษณะนี้เราก็เอาไปให้ปลานิลได้นะครับเดี๋ยวตามไปดูครับ สภาพบ่อหอยขมนะครับ ที่เช้าขึ้นมานะครับ แหนที่เราให้ไว้เมื่อวานนี้นะครับปลานิลเขาก็กินกันจนหมดนะครับ ก็จะ ว่างเปล่าอย่างนี้นะครับเหลือแต่หอยนะครับที่ อยู่ตามบ่อนะครับ อยู่ตามสภาพของบ่อนะครับ เห็นไหมครับ หอย ก็จะจับอยู่ลักษณะนี้นะครับ มาดูสภาพรวมๆของบ่อหอยขมนะครับ เราให้อาหารปลานิล นะครับตอนเช้าๆก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก่อนไปทำงานแวะมาดูแลเขาครับเล็กน้อยนะครับ ช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลนะครับก็จะนำสิ่งละอันพันน้อยที่เกิดขึ้นในสวนในรั้วบ้านของเกษตรในรั้วบ้านนะครับ มาฝากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเลี้ยงสัตว์ การปลูกหรือการส่งเสริมการปลูกนะครับในรั้วบ้านชาแนลก็จะนำมาเรียนให้ทุกท่านได้ทราบนะครับสำหรับวันนี้ นำเสนอ เล็กๆน้อยๆเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
ลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ